ก็สนามสมบูรณ์มากครับ ก็เป็นสนามที่แบบ top ที่สุดในเมืองไทยแล้ว เพราะว่า condition นี่คือสุดยอด แล้วก็ท้าทายครับ เพราะว่ามีอุปสรรคลม แล้วก็ condition สนามค่อนข้างท้าทายเหมือนกัน ใช่ครับ สำหรับผมเนี่ยก็คือมันพิเศษมาก เพราะว่ามันไม่ได้มีโอกาส ไม่ได้ไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสเลยที่จะมาเล่นกับ top แบบ top 100 top 10 ของโลกอะไรอย่างเงี้ยแบบมือหนึ่งของโลกก็มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็มันไม่ได้มีโอกาสที่แบบไม่มีโอกาสเลยดีกว่า ใช่ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ LIV Golf ซึ่งมันทำให้ เป็นอะไรที่ค่อนข้างใหญ่มากในชีวิตครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่มาจัดในบ้านเรา และเราก็เป็น หนึ่งใน 1 ใน 2 คนไทยที่ได้เล่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะพยายาม ทำให้ทุกคนรู้ว่าเราสู้เขาได้ ใช่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นจุดมุ่งหมายหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้กอล์ฟมันมีความ challenge มากขึ้นครับ การจัดการ การแข่งขันแมตช์เนี่ยครับมันมีความแตกต่างจากแมตช์ทั่วไปค่อนข้างมาก ส่วนใหญ่มันก็จะมีเพลงค่อนข้างทุกหลุม แล้วผู้คนก็จะดื่มด่ำพูดคุย สังสรรค์แล้วก็ชมกอล์ฟชมซูเปอร์สตาร์ที่มาเข้าร่วม ซึ่ง มันจะ ผมว่ามัน enjoy กว่าที่ไปเล่นแบบแมตช์ที่แบบทั่วไปที่เคยเล่น อันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แตกต่างค่อนข้างมากครับ ก็อย่างที่บอกครับก็เราก็เป็นตัวแทนคนไทยแล้ว ซึ่งก็อยาก จะทำให้ทุกคนเห็นว่าเราก็สู้พวก top player ได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดมุ่งหมายที่คือ เป็นจุดสำคัญที่มาเล่นรายการนี้ครับ คือความคิดผมผมคิดว่าถ้าเราทำตัวเองให้ดี มันก็จบแล้ว มันไม่มีอะไรที่ต้อง worry แล้วว่าทีมจะได้ที่เท่าไหร่เพราะเราพยายามที่สุดแล้ว แล้วที่เหลือมันก็เป็น โชคชะตาแล้วว่าเป็นโอกาสแล้วว่าจังหวะได้ไหมทีมจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ฝากด้วยนะครับ ฝากมาติดตาม ที่สนามกอล์ฟสโตนฮิลล์นะครับ การแข่งขันวันที่ 7-9 ก็แมตช์แบบนี้มันไม่ได้มีโอกาส ไม่มีโอกาสเลยที่จะ มารับชม ก็เป็น อะไรที่ยิ่งใหญ่มาก ก็ฝาก คนทั้ง นักกีฬาน้องเยาวชน หรือผู้ที่ไม่ได้ ติดตามกอล์ฟก็สามารถมารับชมได้ครับที่สนามกอล์ฟสโตนฮิลล์ครับ